อวสานรถน้ำมันใกล้มาถึงแล้ว เมื่อรถ EV ชาร์จไฟใช้เวลาเท่ากับเติมน้ำมัน แถมในอนาคตเร็วขึ้นได้อีก โอ้โห ต้องบอกว่านี่เป็นข่าวใหญ่วงการ EV เลยนะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟัง ด้วยกระแสการเติบโตอย่างก้าวกระโดดของรถยนต์ไฟฟ้าทำให้เกิดโอกาสธุรกิจและอาชีพใหม่ๆ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่มองหาสิ่งเหล่านี้นะครับ วันนี้เรามีคอร์สสร้างอาชีพในยุคของรถยนต์ไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็นคอร์สติดตั้งเครื่องชาร์จ คอร์สซ่อมแซมทั้งรถยนต์และมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า รวมกระทั่งคอร์สที่เกี่ยวกับพลังงานอย่างการติดตั้งโซลาร์เซลล์ หากสนใจนะครับสามารถ add ไลน์แอดตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยพบกับผมเวลอีกเช่นเคยในรายการข่าวรอบโลก EV Daily EV นะครับ อัปเดตข่าวสารเทคโนโลยียานยนต์และพลังงานสะอาดที่น่าสนใจทั่วโลกในที่เดียว หากพูดถึงจำนวนผู้ใช้รถยนต์ไฟฟ้าทั่วทั้งโลกนะครับ ประเทศที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้ามากที่สุดเป็นอันดับต้นๆของโลกนะครับ วันนี้นะนั่นคือประเทศจีนนี้เองนะฮะซึ่งมีสัดส่วนผู้ใช้รถยนต์ไฟฟ้าแบบ 100% อยู่ที่ประมาณ 30% ของจำนวนรถทั้งหมดในประเทศจีนเลยก็ว่าได้ หลายคนก็บอกว่าเฮ้ยวันนี้จีนกลายเป็นผู้ส่งออกรถยนต์ไฟฟ้ามากที่สุดของโลกนะครับมีแบรนด์อยู่บนมือนะในประเทศเนี่ยมีประมาณหลัก 10 หลักร้อยแบรนด์นะทำไมจำนวนเนี่ยมันอยู่แค่ 30% เองทำไมมันควรจะโตมากกว่านี้สิซึ่งในจีนเองนะครับเขากำลังประสบปัญหานะครับที่ทำให้คนยังไม่มั่นใจที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้านะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหานะสถานีชาร์จเร็วเนี่ยมีจำนวนจำกัดระยะทางที่ยังวิ่งได้ค่อนข้างน้อยนะเพราะจีนเป็นประเทศแผ่นดินใหญ่นะครับบางทีจะขับข้ามเมืองก็ต้องบอกว่าโอ้โหระยะทางยังวิ่งได้ก็คืออยู่ที่เทคโนโลยีแบตเตอรี่นะครับและสุดท้ายนะสิ่งที่หลายคนบอกว่าเฮ้ยยังไม่อยากหันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้านะก็คือระยะเวลาการชาร์จที่นานนะครับหากเทียบกับการเติมน้ำมันรถแล้วนะครับก็ถือว่ามันยังไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นักนะครับซึ่งปัจจุบันนะหากพูดถึงจำนวนสถานีชาร์จในประเทศจีนนะครับณปี 2023 นะครับมีสถานีชาร์จนะฮะอยู่ที่ 2.7 ล้านแห่งนะครับจากข้อมูลปลายปี 2033 นะครับจากข้อมูลนะฮะ China Electric Vehicle Charging Infrastructure Promotion Alliance หรือผู้ประกอบการสถานีชาร์จในประเทศจีนทั้งหมดนะครับซึ่งเขาบอกว่าปีนี้เนี่ยนะฮะเขาอยากให้ยอดรถยนต์ไฟฟ้าในจีนเติบโตนะครับจากนั้นสถานีชาร์จจะเพิ่มขึ้นอีก 40% นะครับแต่เขาบอกว่ามีแค่บางส่วนเท่านั้นนะที่มีการรองรับการชาร์จด้วยความเร็วสูงนะครับซึ่งหากเทียบนะฮะต้องบอกว่ามันจำนวนไม่เพียงพอนะจากจำนวนที่ EV เนี่ยมีการใช้งานในประเทศ 30% นี้นะครับดังนั้นนะหลายๆค่ายก็เลยมองว่าเนี่ยไอ้ข้อจำกัดเหล่านี้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่เรื่องของสถานีชาร์จเร็วที่มีจำนวนน้อยนะแล้วก็ระยะเวลาการชาร์จเนี่ยกำลังถูกเร่งแก้ไขนะครับก็จะเห็นว่าปีที่ผ่านมาเริ่มมีผู้ที่ทำสถานี fast charge นะฮะหรือเราเรียกว่าสถานีชาร์จเร็วนะบางเจ้าก็เรียกว่า DC Ultra Fast Charge เลยก็ว่าได้นะครับมีหลายเจ้าที่เริ่มทำมามากขึ้นนะเพื่อให้ตลาด EV มันเติบโตเรามาดูกันที่เจ้าแรกกัน มาเริ่มกันที่หัวเว่ยนะครับ ใครได้ยินชื่อนี้นะ ก็นึกภาพเจ้าตัวอินเวอร์เตอร์ที่ใช้ตามโซล่าบ้านนะครับ หรือพวกเครื่องมือถืออุปกรณ์ gadget ไอทีนะครับ ซึ่งหัวเว่ยนะล่าสุดมารุกตลาดรถ EV รวมกระทั่งสถานีชาร์จด้วยนะฮะ ใครเห็นเครื่องชาร์จตามบ้านตอนนี้หัวเว่ยเริ่มรุกตลาดหนักนะครับ เพราะว่าโอ้โหเขาขึ้นชื่อเรื่องของเรื่องเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์อยู่แล้วนะครับ ล่าสุดนะครับก็มาลุยทำสถานีชาร์จความเร็วสูงนะครับ โดยชื่อว่าหัวเว่ยเทคโนโลยีนะครับ ซึ่งบอกว่าสถานีชาร์จเนี่ยของเขาเนี่ยชาร์จได้เร็วกว่าสถานี Tesla นะที่เป็น Supercharge ถึง 2 เท่าด้วยกันนะครับเขาเคลมเอาไว้นะของเขาเนี่ยเร็วขนาดไหนนะฮะ1วินาทีนะครับทำให้รถ EV วิ่งได้ไกลถึง 1 กิโลเมตรนะครับด้วยเครื่องนะครับที่เขาพัฒนาด้วยเทคโนโลยีของตัวเองนะภายใต้บริษัทชื่อหัวเว่ย Digital Power นะครับสามารถจ่ายไฟได้สูงสุด 600 กิโลวัตต์นะครับพูดง่ายๆนะฮะจ่ายกระแสได้ 615 แอมป์นะครับกับแรงดันอีก 1,000 โวลต์นะเขาต้องบอกโอ้โหซึ่งการให้เทคโนโลยีขนาดนี้นะครับเขาบอกว่ามันทำให้ความรู้สึกในการใช้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยประสบการณ์เหมือนการเติมรถน้ำมันนะครับเพราะการที่จะทำให้คนหันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้าได้เยอะขึ้นณวันนี้นะซึ่งมันยังติดข้อจำกัดเรื่องของระยะเวลาการชาร์จเนี่ยถ้าทำตรงนี้ออกมาได้เนี่ยมันจะปลดล็อกทำให้คนหันมาใช้รถ EV กันมากขึ้นนะครับซึ่งเนี้ยเขาบอกว่าเขาก็เริ่มพัฒนาขึ้นมานะครับเรื่องของเทคโนโลยีที่ใช้ในการชาร์จนะเพราะหัวใจหลักๆของเครื่อง fast charge เนี่ยก็คือความร้อนนะครับซึ่งเขาบอกว่ามีการระบายความร้อนด้วยของเหลวทั้งหมดนะตั้งแต่การแปลงนะเอาไฟ AC มาแปลงเป็น DC นะครับเอา DC มา step up นะเพื่อเพิ่มกำลังในการชาร์จรถนะครับซึ่งอันนี้นะเราบอกว่าระบายความร้อนนะอันนี้ของเหลวทั้งหมดเลยครับไม่งั้นมันไม่เพียงพอปัจจุบันมันใช้เขาเรียกว่าการระบายความร้อนด้วยอากาศอยู่แล้วนะครับซึ่งจริงๆแล้วนะก่อนที่หัวเว่ยจะมาทำตู้ชาร์จของตัวเองที่เป็น Ultra Fast Charge เนี่ยต้องบอกว่าหัวเว่ยเขาก็ทำอุปกรณ์เนี่ยที่ใช้ตามตู้ชาร์จนะอย่างเจ้าตัวเครื่องตามปั๊มปตทเนี่ยอันนี้ด้านในเป็นของหัวเว่ยนะครับอันนี้นะตอนนี้เขาก็เลยมาทำเองเรียบร้อยแล้วนะครับเครื่องชาร์จตัวนี้นะฮะเขาบอกไอ้เทคโนโลยีที่เขาทำพัฒนาขึ้นมาเนี่ยถ้าเป็นรถที่มีขนาดแบตนะฮะ80 กิโลวัตต์อาวนะครับวิ่งได้ประมาณ 600 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จเนี่ยถ้ามาชาร์จเจ้าตัวสถานีของเขานะไอ้600 กิโลวัตต์เนี่ยใช้เวลานะทางทฤษฎีอยู่ที่ประมาณ 8 นาทีนะครับขึ้นอยู่กับปัจจัยว่าแบตเตอรี่เหลือมากเหลือน้อยนะถ้าเหลือน้อยก็จะชาร์จเร็วหน่อยนะครับเรื่องของอุณหภูมิด้วยนะฮะมันก็มีผลต่อการชาร์จด้วยเช่นกันนะครับก็เป็นว่าประมาณสัก 8 นาทีเนี่ยก็วิ่งได้สบายๆนะถ้าแบตเตอรี่ 80 กิโลวัตต์อาวนะครับซึ่งต้องบอกว่าเร็วกว่า Tesla เยอะมากเพราะ Tesla อยู่แค่ 250 กิโลวัตต์เท่านั้นแถม Tesla นะเปิดให้ชาร์จเฉพาะรถ Tesla ด้วยกันสถานีของหัวเว่ยนะฮะเปิดรับรถทุกแบรนด์เลยนะครับซึ่งปัจจุบันนี้นะทางหัวเว่ยก็เริ่มที่จะทำตามลานจอดตามห้างนะครับโดยเริ่มจากเซินเจิ้นก่อนนะครับแล้วก็จะเริ่มไปตามจุดต่างๆทั่วประเทศนะคละกับตัวเครื่องชาร์จขนาด 250 กิโลวัตต์นะครับซึ่งปีนี้ทางหัวเว่ยนะจะลงทุนไปถึง 100,000 สถานีภายในปีนี้นะครับก็ถือว่าน่าจับตานะเป็นการยกระดับ infrastructure นะทำให้คนกล้าหันมาใช้รถ EV มากขึ้น มาค่ายที่ 2 นะครับกับค่าย Nio นะครับนอกเหนือจากหัวเว่ยที่ทำสถานี Ultra Fast Charge แล้วนะวันนี้ค่ายรถยนต์นะอย่าง Nio นะครับที่ให้บริการเรื่องของสถานีสลับแบตเตอรี่นะครับคือใครที่ซื้อรถ Nio เนี่ยวันนี้ไม่ต้องเสียเวลาชาร์จใช่ไหมเขาขายเป็นแพ็กเกจนะครับซื้อรถแถมแพ็กเกจก็คือไปสลับแบตเอานะฮะซึ่งวันนี้นะเขาก็มองว่าเฮ้ยโอ้โหถ้าทำแค่สลับแบตก็ได้เฉพาะรถ Nio นะแต่เขาก็หันมาทำสถานีชาร์จนะเพื่อให้ค่ายอื่นๆมาสามารถมาใช้บริการได้นะเขาก็มีการใช้เจ้าตัวเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Nio Ultra Fast Charge นี่เองนะครับเป็นเครื่องชาร์จความเร็วสูงนะอยู่ที่ขนาด 500 กิโลวัตต์นะครับก็ถือว่าเป็นรองหัวเว่ยหัวเว่ยอยู่ที่ 600 กิโลวัตต์อันนี้ 500 กิโลวัตต์นะครับซึ่งมีการเปิดใช้งานแล้วใน 12 เมืองนะรวมถึงเมืองไหโคเซินเจิ้นเซี่ยงไฮ้ชิงเต่าและพื้นที่ทางหลวงนะทั้ง 3 แห่งเลยนะครับซึ่งตัวสเปคของเครื่องนะครับสามารถจ่ายกระแสได้สูงสุด 660 แอมป์นะครับแล้วก็กระแสสูงสุดเนี่ยประมาณ 1,000 โวลต์นะครับซึ่งอันนี้ตัวเครื่องจ่ายได้นะพูดง่ายๆคือถ้าเอารถยนต์ไฟฟ้านะฮะนะครับแบตเตอรี่นะฮะประมาณสัก 10% เนี่ยไปชาร์จเนี่ยจาก 10 ถึง 80 นะฮะถ้าเป็นสถาปัตยกรรม 400 โวลต์ใช้เวลาประมาณ 20 นาทีนะครับแต่ถ้าเป็นสถาปัตยกรรม 800 โวลต์นะฮะจะใช้เวลาแค่ 12 นาทีเท่านั้นเองนะครับก็คือไหนๆก็ตั้งสถานีสลับแบตเตอรี่แล้วนะฮะมันมีการสำรองไฟเขาก็ออกเอ้ยเอามาทำสถานีชาร์จด้วยละกันนะอย่างที่ใครเห็นนะผมไปถ่ายที่จีนมาเนี่ยก็ดึงไฟออกมาขายให้บริการกับค่ายอื่นๆด้วยนะครับก็ถือว่าการที่ Nio ทำแบบนี้นะฮะก็เป็นการทำให้คนเนี่ยหันมาใช้นะมั่นใจที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้าเพราะมีสถานีชาร์จเพิ่มมากขึ้น อีกค่ายหนึ่งนะที่ทำรถก็มาทำสถานี Ultra Fast Charge นะค่ายที่ 3 นะของ XPeng นี่เองนะบางคนก็เรียก XPeng นะครับเป็นผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าประเทศจีนนะซึ่งเขาก็มีการทำสถานี Ultra Fast Charge ชื่อว่า S4 Ultra Fast Charging นะครับโดยเริ่มต้นนะจากการทำสถานีในแนวเส้นทางหลวงนะครับ10 เมืองของจีนนะครับแล้วก็มีการตั้งแผนว่าจะเพิ่มเป็น 2,000 สถานีภายในปี 2025 นะครับสำหรับเครื่องชาร์จ S4 นะครับซึ่งเครื่องนี้มีกำลังไฟในการจ่ายอยู่ที่ 480 กิโลวัตต์นะฮะจ่ายกระแสได้สูงถึง 670 แอมป์นะฮะซึ่งสูงกว่าสถานี Supercharge เวอร์ชัน3 ของ Tesla เสียอีกนะฮะแล้วก็เจ้าตัวระบบ Turbo Supercharging นะฮะของ Porsche นะที่จ่ายได้ 270 กิโลวัตต์อีกด้วยนะครับซึ่งถือว่าวันนี้นะพอหลายๆค่ายเนี่ยออกมาทำเนี่ยก็ทำให้สถานี Ultra Fast Charge เริ่มเป็นที่แพร่หลายมากขึ้นนี่ยังไม่รวมผู้สถานีชาร์จรายใหญ่อย่าง TELD หรือ Star Charge นะที่กำลังติดตั้งเครื่องชาร์จเร็วเป็นพิเศษที่เริ่มทำให้มันครอบคลุมทั่วทั้งประเทศ เราก็จะเห็นว่าผู้ให้บริการเรื่องของสถานีชาร์จนะทำสถานีชาร์จแบบเร็วขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตรถนะอย่าง XPeng Nio นะครับซึ่งเขามองว่าการที่เขาให้บริการอย่างเงี้ยก็จะทำให้รถเนี่ยเขาขายดีขึ้นนะครับแต่สิ่งหนึ่งนะในฝั่งที่ตัวสถานีชาร์จ infrastructure รองรับการชาร์จแบบเร็วหมดแล้วนะฮะฝั่งตัวรถนะหรือผู้ผลิตรถนะฮะก็จะต้องมีการพัฒนาเรื่องของเทคโนโลยีที่สามารถรับพลังงานการชาร์จได้ เยอะๆนะครับซึ่งสิ่งที่ยังเป็นคอขวดนะหรือเป็นข้อจำกัดนะก็คือเทคโนโลยีแบตเตอรี่นะซึ่งมันยังเป็นคอขวดอยู่นี่เองนะครับล่าสุดนะครับทางผู้ผลิตแบตเตอรี่เบอร์หนึ่งของโลกนะ CATL นะก็เปิดตัวแบตเตอรี่อันใหม่ขึ้นมานะครับเขาบอกว่าอันนี้จะทำให้รถ EV ทะลุข้อจำกัดได้ก็คือชาร์จได้เร็วเท่ากับเติมน้ำมันนะก็คือแบตเตอรี่เนี่ยสามารถรองรับการชาร์จได้ถึง 4C เลยด้วยกันนะครับซึ่งตัวนี้นะฮะเป็นแบตเตอรี่ชื่อว่าเฉินซิ่ง 4C นะครับเป็นแบต LFP นะจุพลังงานได้อยู่ที่ 500 วัตต์อาวต่อกิโลกรัมนะครับสามารถชาร์จ 10 นาทีวิ่งได้ 400 กิโลเมตรนะฮะซึ่งเขาก็มองว่ามีแผนที่จะเริ่มผลิตนะฮะเพื่อเชิงพาณิชย์นะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะฮะนอกเหนือจากแบตเตอรี่แล้วนะครับเรื่องของสถาปัตยกรรมของตัวรถเนี่ยก็ต้องถูกพัฒนาเหมือนกันนะครับเพราะวันนี้เราจะเห็นว่าสถาปัตยกรรมบนรถยนต์ไฟฟ้านะโดยเฉพาะค่ายจีนเนี่ยวันนี้ยังอยู่ในช่วง gen ที่ 2กำลังจะกระโดดไป gen 3 อย่างบางคนบอกว่าเอ้ยแล้วมันแบ่ง gen ยังไงนะครับอย่าง gen แรกนะฮะก็พูดง่ายๆก็คือถ้าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าอย่าง MG ZS EV แล้วกันอันนี้เห็นภาพนะครับ ZS EV ตัวแรกอันนี้ gen 1นะครับก็คือเอาแพลตฟอร์มรถน้ำมันเนี่ยมาใส่อุปกรณ์ที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าเข้าไปไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่มอเตอร์ระบบขับเคลื่อนยัดเข้าไปนะซึ่งตัวรถมันเป็นรถน้ำมันก็มันก็จะดูฝืนๆนิดนึงนะครับจนมาถึง gen ที่2นะครับอย่าง MG4 นะครับอันนี้ก็จะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่เขาทำขึ้นมาโครงสร้างแบตเตอรี่แพลตฟอร์มคือออกแบบมาเพื่อรถยนต์ไฟฟ้านะครับแต่มันก็ยังมีข้อจำกัดอยู่นะครับเพราะว่าเรื่องของการชาร์จเนี่ยยังชาร์จได้ประมาณแค่ 1.5C เท่านั้นเองนะครับก็จะเป็นระบบสถาปัตยกรรมแค่ 400 โวลต์เท่านั้นเองนะครับก็ทำให้การชาร์จเนี่ยมันไม่ได้เร็วเท่าที่ควรนะครับอย่างแบตเตอรี่ขนาด 60 กิโลวัตต์อาวก็จะรับได้แค่ประมาณ 80-90 แล้วก็อยู่ประมาณแค่ 1-1.5 ประมาณนี้นะครับไม่ได้เร็วไปกว่านั้นนะครับซึ่งใน gen ที่3นะผมคาดว่าถ้าวันนี้ infrastructure ผู้ให้บริการนะเรื่องของการชาร์จมันทำได้เร็วทำได้ดีแล้วนะครับตัวรถเนี่ยใน gen 3เนี่ยจะ up ไปถึง 800 โวลต์เป็นเรื่องปกตินะอย่างพวกรถ High Performance นะอย่าง Porsche Taycan Tesla นะครับซึ่งเขารองรับไฟได้ค่อนข้างสูงประมาณ 4-5 เท่าของตัวความจุแบตเตอรี่นะหรือ 4-5C เนี่ยซึ่งอันเนี้ยมันจะล้อกันไปนะครับกับการมีสถานี Ultra Fast Charge นะจะทำให้รถยนต์ไฟฟ้าชาร์จไฟนะครับได้ใช้เวลาเนี่ยพอๆกับเติมน้ำมันนะของตัวรถเลยก็ว่าได้ ก็สรุปนะครับสำหรับอวสานรถน้ำมันใกล้มาถึงแล้วนะเมื่อชาร์จไฟนะใช้เวลาเท่ากับเติมน้ำมันนะก็จะเห็นว่ามี 3 ปัจจัยหลักๆนะครับอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของเทคโนโลยีสถานีชาร์จนะครับเป็น Ultra Fast Charge เริ่มมีให้เห็นในจีนแล้วถึงจะเพิ่งเริ่มนะครับต้องบอกว่าถ้าทำออกมาเป็นที่แพร่หลายแล้วนะคนจะหันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นนะจาก 30% วันนี้นะผมบอกเลยว่ามันจะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวแน่นอนนะเพราะว่าการชาร์จไฟก็เป็น1 pain เป็น1ข้อกังวลที่คนไม่กล้ามาใช้รถยนต์ไฟฟ้าเพราะมันนานนะบางที 20-30 นาทีต่อคิวกันอีกนะครับอย่างที่2นะก็คือเรื่องของเทคโนโลยีแบตเตอรี่นะครับสามารถจุพลังงาน ซึ่งวันนี้ยังวิ่งได้ค่อนข้างจำกัดต่อ1การชาร์จนะถ้าแบตเตอรี่มันสามารถจุพลังงานได้มากขึ้น เล็กลงเบาขึ้นนะครับแถมในอนาคตจะมีการพัฒนาเรื่องของแบต solid state นะมีการตั้ง dream team ขึ้นมานะอันนี้ก็จะเป็นการปลดล็อกนะทำให้รถยนต์ไฟฟ้าใช้กันอย่างแพร่หลายนะครับและสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของสถาปัตยกรรมตัวรถนะครับเรื่องอุปกรณ์ device ต่างๆเนี่ยอีกหน่อยนะครับเรื่องของตัวรถเนี่ยจะใช้เป็น 800 โวลต์ปกติ ซึ่งปัจจุบันยังเป็น 400 โวลต์อยู่นะครับ ถ้าทำออกมานะ เทคโนโลยีรองรับได้นะครับ ตัวรถรับการชาร์จเร็วได้นะครับ โอ้โห บอกว่าทีนี้รถ EV จะใช้กันอย่างแพร่หลายนะครับ ด้วย 3 ปัจจัยที่บอกไปนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับ คิดว่าถ้า 3 อันนี้ทำได้เนี่ย คนจะหันมาใช้ EV มากขึ้นไหมนะครับ จะทำให้รถน้ำมันใกล้อวสานเร็วขึ้นหรือเปล่านะครับ สามารถแสดงความเห็นในเม้นต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไว้ถ้ามีเรื่องราวอัปเดตอะไรที่น่าสนใจจะมาเล่าให้ฟังกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ เจอกันในคลิปหน้านะครับ